แล้วในช่วงการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจ APEC ล่ะครับ พันธมิตรเหล่านี้จะแสดงผลงานใดๆบ้างครับ
อืมขอขอให้ภาพรวมของภาพรวมกว้างๆก่อนนะคะคือศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ซึ่งจะเป็นพื้นที่ในการจัดประชุม
ครับ
APEC เนี่ยก็จะแบ่งเป็นชั้นๆเนาะมันก็จะมีชั้นที่กรมสารนิเทศรับผิดชอบก็คือพื้นที่ศูนย์สื่อมวลชนนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งพื้นที่สื่อเนี่ยมีมีประมาณ สองหมื่นสองพัน ตารางเมตรนะคะ
ครับ
ครับ
เป็นพื้นที่ทำงานของสื่อมวลชนจากทั่วโลกซึ่งตอนนี้เราก็คะเนกันว่าน่าจะเกิน สองพัน คนนะคะ
ครับ
เป็นพื้นที่ทำงานพื้นที่แถลงข่าวถ่ายทอดสดแล้วก็เราจะใช้ชีวิตในนั้นเพราะฉะนั้นก็จะมีพื้นที่สันทนาการห้องอาหารต่างๆรวมทั้งเราจะมีบูธนิทรรศการของ Communication Communication Partner สามสิบเอ็ด บูธใน
ครับ
พื้นที่ สามพัน ตารางเมตรอยู่ตรงนั้นด้วยซึ่งแต่ละ partner เนี่ยก็จะจัดแสดงนิทรรศการแสดงศักยภาพของแต่ละหน่วยงานนะคะอันนี้ก็ก็อาจจะเล่าให้ฟังได้ไม่หมดเยอะมากจริงๆแต่ว่า
ครับ อืม ครับ
ขอเอ่อเล่าอะไรที่ที่เป็นเทคโนโลยีละกันเมื่อกี้เมื่อกี้ได้เกริ่นเรื่องงานเปิดตัวรถ
ครับ
อาทิตย์ที่แล้วไปนะคะก็จะมีมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าพลังงานสะอาดวีโนนี่จากกลุ่มบางจากเนี่ยก็จะเอามาแสดงที่ศูนย์ข่าวด้วยพวกเราก็จะมี
ครับ
bike lane ให้ทดลองใช้คำว่าทดลองก็คงไม่ใช่ก็คือได้ได้นั่งกันคือพื้นที่มันใหญ่ก็อาจจะประหยัดพลังงานด้วยกันแทนที่จะเดินก็จะใช้รถจักรยานยนต์นี้ได้นะคะมีอย่างบริษัท ซี ที Asia Robotics ก็จะแสดงศักยภาพของหุ่นยนต์ดินสอ
ครับ
หุ่นยนต์ดินสอไม่ใช่แบบเป็นดินสอแล้วขยับเองได้นะเป็น
อืม
เป็นอันนี้คือเป็นหุ่นยนต์ที่ชื่อดินสอที่สร้างขึ้นมาเพื่อช่วยดูแลแล้วก็บริการต่างๆให้แก่มนุษย์นะคะเช่น
ครับ
ครับ
ช่วยแพทย์และพยาบาลหรือว่าอาจจะมีระบบการดูแลผู้สูงอายุอะไรพวกนี้
อืม
นะคะ
ครับ
อีกอันหนึ่งก็ยกตัวอย่าง sixty plus Bakery and Chocolate Cafe ซึ่งเป็นโครงการริเริ่มสำหรับธุรกิจที่รวมผู้พิการทุกประเภทนะคะมาฝึก
ครับ
ครับ
อบรมแล้วก็พัฒนาทักษะทางธุรกิจในอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มก็จะนำขนมปังช็อกโกแลตที่ที่ผลิตโดยผู้พิการมาแสดงด้วยมีหลายท่านคงจะเซิร์ฟเน็ตเล่นเน็ตกันเป็นประจำท่านรู้จัก
ครับ
Google YouTube เป็นอย่างดีนะคะ
อา
ครับ
ก็จะมีสตูดิโอถ่ายทอดซึ่งทาง YouTube Creator หกท่านมีความเชี่ยวชาญด้านต่างๆเนี่ยเช่นด้านสตรีเทคโนโลยีนวัตกรรมวัฒนธรรมเช่น หลายท่านเนี่ยมี follower เป็นหลายล้านคนนะคะ
ครับ
หนึ่งในนั้นที่ที่คิดว่าหลายท่านอาจจะรู้จักคือป๋าเต็ดยุทธนา
ครับอืม
อืมครับๆ
ก็จะมาทำคอนเทนต์นะคะแล้วก็สัมภาษณ์ผู้นำหรือผู้แทนเขตเศรษฐกิจต่างๆซึ่งซึ่งอันนี้เนี่ยทางทาง YouTube กำลังติดต่ออยู่แต่เราเราก็ทราบมาคร่าวๆแล้วล่ะว่าว่าน่าจะมีหลายๆผู้แทนสำคัญสำคัญจากเขตเศรษฐกิจต่างๆที่จะมาให้สัมภาษณ์ก็เดี๋ยวก็รอติดตามกันว่าจะมีท่านใดบ้างนะคะ
ครับ ครับ
จริงๆแล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแชร์ให้ฟังก็คือเป็นเป็นกิจกรรม excursion คือคล้ายๆกับทัศนศึกษานะคะซึ่งเราจัดให้สื่อมวลชนมีการซึ่งกระทรวงต่างประเทศเนี่ยร่วมกับบริษัทพลังงานบริสุทธิ์แล้วก็
ครับ
e-smart transport สนับสนุนรถกับเรือไฟฟ้ากับกับทททนะคะจัดกิจกรรมล่องแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
ครับ
อืม
ชมทั้งสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็แวะที่ไอคอนสยามเพื่อชมการแสดงน้ำพุมีกิจกรรมลอยกระทงอันนี้สนับสนุนโดยสยามพิวัตรนะคะแล้วก็เราก็ยังจัดให้สื่อมวลชนเนี่ยได้ไปทัศนศึกษาในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่การเรียนรู้นะคะเช่นศูนย์การเรียนรู้ป่าในกรุงของปตท
ครับ
ครับ
ศูนย์วิจัยและนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืนแล้วก็ Forestier ของ Magnolia Quality Development นะคะ
ครับ
โรงกลั่นน้ำมันของบางจากนิคมอุตสาหกรรมอมตะที่ชลบุรีนี่เป็นต้นนะคะเล่าให้ฟังค่ะเพื่อเพื่อให้เขาคือเวลาเขามาเนี่ยเราเราอยากให้เขารู้จักเมืองไทยมากขึ้นมันคงไม่ใช่แค่แค่การอยู่ในศูนย์ข่าวเท่านั้นเราอยากให้เขาได้ออกไปเห็นเมืองไทยมากขึ้นในรูปแบบต่างๆที่ไม่ได้ไปเองได้ง่ายนักนะคะ
อืม ครับ ครับเหมือนไปเป็นทำการตลาดโฆษณาใช่ไหมฮะให้ชาวต่างชาติได้รู้จักเมืองไทยว่าเอ๊ะเมือง
ใช่ใช่
อืม
ไทยเนี่ยดียังไงแล้วก็มีศักยภาพที่จะให้ท่านเนี่ยเข้ามาลงทุนอย่างไรเนี่ยอันนี้เหมือนเป็นการเอ่อโฆษณาทางอ้อมเหมือนสร้างซอฟต์พาวเวอร์อะไรของเราด้วยใช่ไหมฮะเนี่ย
ใช่
อืม
ใช่ใช่ถูกต้องค่ะ
อืม
ครับ